หลังจากที่ครม.มีมติเห็นชอบโครงการพัฒนาทักษะสำหรับร้านค้าคนละครึ่งพลัสล่าสุดครับทางธนาคารออมสินเปิดหลักสูตรอบรม Smart Finance Upskill ให้กับร้านค้ารายย่อยได้เข้าเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ครับซึ่งหลักสูตรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเทคนิคตั้งราคาขายการลดต้นทุนไปจนถึงความรู้ก่อนกู้ด้วยครับเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารธุรกิจได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นครับโดยร้านค้าที่เข้าอบรมก็จะต้องทำ Pre-test และเรียนนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมาทำ Post-test ด้วยให้ได้คะแนนไม่น้อยกว่า 60% และคะแนนหลังเรียนก็จะต้องมากกว่าก่อนเรียนด้วยนะครับจึงจะถือว่าอบรมสำเร็จนั่นเองครับโดยทางกระทรวงการคลังก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์และประกาศผลในวันที่ 23 ธันวาคมผ่านทางแอปพลิเคชันถุงเงินและแจ้งผ่าน SMS ด้วยนะครับส่วนเงินสนับสนุนสูงสุด 2,000 บาทก็จะทำการโอนให้ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับร้านค้าคนละครึ่งพลัสที่มีสิทธิ์รวมกว่า 400,000 ร้านเนี่ยก็อย่าพลาดโอกาสพัฒนาทักษะและรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมด้วยนะครับ